กรอบค่ะ ไม่ต้องไฟแรงนะคะเอาไฟอ่อนๆ แต่แป้งทอดกรอบแต่ก็จะได้กรอบนะ เวลาเรากินจะได้กรอบอร่อยค่ะ ค่ะมาทำกุ้งทอดกันค่ะ เมื่อวานไปตลาด ได้กุ้งมา กับน้ำพริกกะปิ อุ๊ยกิน ค่ะมากิน ค่ะ ก็เลยจะมาทำกุ้งทอด นี่ค่ะ ทำเป็นแพรๆพริกกะปิแล้วก็จะ ผัดถั่วงอกค่ะ นี่ค่ะเหลืองแล้วค่ะ เหลืองสุกแล้ว แล้วกินร้อนๆจะอร่อยค่ะ ค่ะมาทำกุ้งทอดกันค่ะ เมื่อวานไปตลาด ได้กุ้งมา เอาเหลืองกรอบๆก็พอค่ะ กินกับน้ำพริกนะ เดี๋ยววันนี้ว่าจะตำน้ำพริกกะปิ กรอบค่ะ ไม่ต้องไฟแรงนะคะเอาไฟอ่อนๆ มาค่ะมาค่ะมากินข้าวด้วยกัน ข้าวด้วยกันนะคะเช้านี้ ทำกุ้งทอด ก็เลยจะมาทำกุ้งทอด นี่ค่ะ ทำเป็นแพรๆพริกกะปิแล้วก็จะ ผัดถั่วงอกค่ะ นี่ค่ะเหลืองแล้วค่ะ เหลืองสุกแล้ว กับน้ำพริกกะปิ อุ๊ยกิน ค่ะมากิน ข้าวชาติค่ะเพราะว่า เวลาล้างจะมีพวก เศษหญ้าเล็กๆเต็มเลยค่ะ แล้วกินร้อนๆจะอร่อยค่ะ ชาติค่ะเพราะว่า เวลาล้างจะมีพวก เศษหญ้าเล็กๆเต็มเลยค่ะ มาค่ะมาค่ะมากินข้าวด้วยกัน มาค่ะมาค่ะมากินข้าวด้วยกัน แต่แป้งทอดกรอบเขาก็จะได้กรอบนะ เวลาเรากินจะได้กรอบอร่อยค่ะ ทำง่ายๆค่ะ กรอบค่ะ ไม่ต้องไฟแรงนะคะเอาไฟอ่อนๆ ข้าวด้วยกันนะคะเช้านี้ ทำกุ้งทอด ค่ะมาทำกุ้งทอดกันค่ะ เมื่อวานไปตลาด ได้กุ้งมา แต่แป้งทอดกรอบเขาก็จะได้กรอบนะ เวลาเรากินจะได้กรอบอร่อยค่ะ น้ำพริกกะปิ ค่ะมากิน ข้าว น้ำพริกกะปิ ค่ะมากิน ข้าว อันนี้เป็นกุ้งฝอยนะ เหมือนเขาจะเอามาจากธรรม แป้งทอดกรอบกับผงปรุงรสนะคะ ข้าวด้วยกันนะคะเช้านี้ ทำกุ้งทอด น้ำพริกกะปิ ค่ะมากิน ข้าว แล้วกินร้อนๆจะอร่อยค่ะ กรอบค่ะ ไม่ต้องไฟแรงนะคะเอาไฟอ่อนๆ อันนี้เวลาเรา จะกินเราก็มาทอด คลุกไว้ก็ได้ค่ะแล้วก็ใส่ตู้ไว้นะ เวลาเราจะกินเราก็มาทอดจะได้กรอบพริกกะปิแล้วก็จะ ผัดถั่วงอกค่ะ นี่ค่ะเหลืองแล้วค่ะ เหลืองสุกแล้ว มาค่ะมาค่ะมากินข้าวด้วยกัน อันนี้เราจะใส่แค่ แป้งทอดกรอบ แป้งทอดกรอบกับผงปรุงรสนะคะ ใส่แป้งทอดกรอบค่ะก็จะได้กรอบนะ เวลาเรากินจะได้กรอบอร่อยค่ะ ใส่แป้งทอดกรอบค่ะก็จะได้กรอบนะ เวลาเรากินจะได้กรอบอร่อยค่ะ กับน้ำพริกกะปิ อุ๊ยจะกิน ค่ะมากิน ข้าว เอาเหลืองกรอบๆก็พอค่ะ กินกับน้ำพริกนะ เดี๋ยววันนี้ว่าจะตำน้ำพริกกะปิ อันนี้เวลาเรา จะกินเราก็มาทอด คลุกไว้ก็ได้ค่ะแล้วก็ใส่ตู้ไว้นะ เวลาเราจะกินเราก็มาทอดจะได้กรอบเอาเหลืองกรอบๆก็พอค่ะ กินกับน้ำพริกนะ เดี๋ยววันนี้ว่าจะตำน้ำพริกกะปิ อันนี้เราจะใส่แค่ แป้งทอดกรอบ เอาเหลืองกรอบๆก็พอค่ะ กินกับน้ำพริกนะ เดี๋ยววันนี้ว่าจะตำน้ำพริกกะปิ พริกกะปิแล้วก็จะ ผัดถั่วงอกค่ะ นี่ค่ะเหลืองแล้วค่ะ เหลืองสุกแล้วน้ำพริกกะปิแล้วก็จะผัดถั่วงอกค่ะ นี่ค่ะเหลืองแล้วค่ะ เหลืองสุกแล้ว ทำง่ายๆค่ะธรรมชาติค่ะเพราะว่า เวลาล้างจะมีพวก เศษหญ้าเล็กๆเต็มเลยค่ะ แป้งทอดกรอบกับผงปรุงรสนะคะ พริกกะปิแล้วก็จะ ผัดถั่วงอกค่ะ นี่ค่ะเหลืองแล้วค่ะ เหลืองสุกแล้วกรอบค่ะ ไม่ต้องไฟแรงนะคะเอาไฟอ่อนๆ พริกกะปิแล้วก็จะ ผัดถั่วงอกค่ะ นี่ค่ะเหลืองแล้วค่ะ เหลืองสุกแล้วมาด้วยกันนะคะเช้านี้ ทำกุ้งทอด ก็เลยจะมาทำกุ้งทอด นี่ค่ะ ทำเป็นแพรๆเอาเหลืองกรอบๆก็พอค่ะ กินกับน้ำพริกนะ เดี๋ยววันนี้ว่าจะตำน้ำพริกกะปิ ค่ะมาทำกุ้งทอดกันค่ะ เมื่อวานไปตลาด ได้กุ้งมา อันนี้เวลาเรา จะกินเราก็มาทอด คลุกไว้ก็ได้ค่ะแล้วก็ใส่ตู้ไว้นะ เวลาเราจะกินเราก็มาทอดจะได้กรอบ น้ำพริกกะปิ อุ๊ยกะปินะ ค่ะมากิน ข้าว ใส่แป้งทอดกรอบค่ะก็จะได้กรอบนะ เวลาเรากินจะได้กรอบอร่อยค่ะทอดด้วยกันนะคะเช้านี้ ทำกุ้งทอด แป้งทอดกรอบกับผงปรุงรสนะคะ ใส่แป้งทอดกรอบค่ะก็จะได้กรอบนะ เวลาเรากินจะได้กรอบอร่อยค่ะ แป้งทอด